สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาเพิ่มแบตเจ้า Stockwell รุ่นอ่าไม่ใช่ KILBURN ครับ KILBURN KILBURN รุ่นหนึ่งนะครับ ลูกค้าส่งมาให้เปลี่ยนแบตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ผมจะปลดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดน็อตนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันออกนะครับ ใช้ที่หมุนน็อตออกมานะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้ จะมีชุดสายแพรอยู่นะครับ นี่นะครับ ระวังนิดนึงนะครับ ปลดออกมาตรงๆครับ ไม่ใช่ครับ หลังจากที่เปิดเข้าไปดูด้านในแล้วครับ ตรวจสอบแล้ว แบตเตอรี่น่าจะโยงมาที่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหมุนข้างล่างครับ เมื่อกี้ผมเปิดดูแล้วนะ นะครับ เขาไม่ได้ต่อแบบ KILBURN สองนะครับ KILBURN สองเขาจะ มีขั้วยาวเลย ส่วน KILBURN หนึ่งเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดเข้าไปตรวจสอบ ว่า เขาเชื่อมต่อตรงไหนเป็นพิเศษไหมนะครับ สรุปแล้วแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ครับ ผมก็แกะออกได้นี่ครับนี่แบตเขาอยู่นี่ นะครับ แล้วก็เขาก็ไปพ่วงกับ ตัวบอร์ดนะครับ นี่ตัวบอร์ดที่อยู่ตรงนี้นะนี่ นะ ผม ก็เลยอยากรู้ครับว่าเขาต่อยังไงนะ สรุปแล้วถอดตรงนี้ได้ครับ ไม่ต้องยาวไปถึงข้างในนะครับ ถ้าแค่เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับชักปัดออกเลย นี่ครับ แบตเตอรี่ของเขานะครับ เดิมๆนะครับ จะเป็นแบต สี่ เอส นะครับ เห็นไหมเนี่ย สิบสี่จุดแปด โวลต์นะครับ ความจุอยู่ที่สัก ไม่บอกนะครับ เป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ แบตรุ่นเดิมๆเลย ไม่แน่ใจว่ากี่กี่มิลลิแอมป์นะครับ อ๋อ นี่ไง เจอแล้วครับ เห็นไหมครับ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็น สามพันห้าร้อย นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ประมาณนั้น นี่ สองพันสองร้อย เนาะ นี่ ตัวนี้ไม่มี เอ็น ที ซี นะครับ หรือสายจับเซ็นเซอร์อุณหภูมินะ มีแค่สาย สี่ เส้นนะครับ อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลยนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวหมุนตัวนี้กลับไปกลับก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องรื้อไปถึงด้านไหน เอาจริงก็บอกตามตรงครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเปลี่ยนให้เฉพาะ KILBURN รุ่นหนึ่งนะครับผมไม่ได้ไม่ค่อยได้เปลี่ยน KILBURN รุ่นรุ่นแรกนะครับผมก็เลยสงสัยว่าแบบตรงเนี้ยมันจะ พ่วงยาวไปถึงด้านในหรือเปล่าก็เลยรื้อดูเลยนะครับ เพราะนานๆทีเราจะเจอนะครับก็ขออนุญาตเปิดดูด้านในนะอันนี้ก็จะประกอบกลับแล้วเพราะว่าแบตเตอรี่ เราสามารถถอดตรงตรงนี้ได้ผมก็จะไม่ได้ไปยุ่งกับด้านในของลูกค้านะครับ แล้วก็จะปิดกลับครับ แกะออกครับ จะให้ดูด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนเองก็ได้ ผมจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับว่ารูปแบบการวางเขาวางยังไงนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ถ้าให้ผมประเมินนะครับนี่ เขาต่ออนุกรมกันหมดเลยนะครับ ต่ออนุกรมหมดเลยนะครับ สี่ เอส นะครับ นี่มีสายเทอร์มิสเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้ต่อเข้าไปตัวไม่ได้ต่อเข้าไปกับวงจรของเครื่องใดๆเลยนะครับ นี่ครับวางเรียง สี่ เอส เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเพื่อนๆดูไปด้วยกันนะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้ บี เอ็ม เอส เดิมใช้ได้นะครับ นี่ขั้วลบเขาอยู่ตรงนี้นะครับขั้วลบนี่เห็นไหม นี่ B ลบนะครับมานี่ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง เห็นไหมครับตรงนี้เขาต่อขึ้นมา บี หนึ่ง ของเขาเห็นไหมนี่ดู บี เอ็ม เอส นะครับ เสร็จแล้ว บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง มานี่นะครับ บี สอง ก็จะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ บี สอง นี่ตรงเนี้ยเห็นไหมเขาต่อขึ้นมาตรงนี้นะครับ บี สอง แล้วก็ บี สาม นะครับ บี สาม ก็ลงมา ขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็จบที่ B บวกด้านบนนี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ B บวก ต่อแบบ สี่ เอส นะครับโอ้ บี เอ็ม เอส ใหม่ผมไม่มี ครับ ต้องสั่งอยู่แล้วครับ ครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่เดิมนะนี่ผมเอามาให้เพื่อนดูนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับวางเรียงต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ สี่เซลล์ครับ สี่ เอส นะ บี เอ็ม เอส เดิมนี่ครับ นี่เขาวางอยู่แบบนี้ แกะให้ดูเลยนะครับหลังจากนั้นเซลล์นี้ผมก็จะทิ้งไปครับเดี๋ยวผมจะใช้ เซลล์ใหม่นะครับ นี่ครับเป็นเว็บเซลล์นะครับ นี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับขนาดความจุ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับของแท้นะครับ ได้มอกไทยนะครับตัวนี้ จะใช้ทั้งหมดสี่ก้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะต่อแบบเดิมเลยนะครับวางเรียงแบบเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะครับคราวนี้แบตก้อนนี้นะครับมันจะเป็นความจุของเดิมมัน สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ สามพันหกร้อย นะครับเพราะฉะนั้นจะเยอะกว่าเดิมแน่ๆนะครับ เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ก็ไม่ถึงครึ่งต่อครึ่งเนาะประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็เยอะกว่าเดิมแน่ๆครับ เราก็จะวางเรียงต่อสลับบวกลบบวกลบกันไปนะครับก็คืออนุกรมกันทั้งหมดนะครับ เรียงแบบนี้เลยนะครับนี่วางเรียงลักษณะเดิมของเขาเลยครับ นี่อาจจะเป็นลบบวกนะครับอันนี้เป็น บี หนึ่ง นะครับจุดนี้ บี สอง แล้วก็ลงมานี่ บี สาม แล้วก็จบที่ บี สี่ นะครับ วางตามเดิมเลยนะครับเพื่อนๆที่ใครต้องการเปลี่ยนเองนะครับดูตามผมได้นะครับ นี่ดูจาก บี เอ็ม เอส ของเขานะครับนี่ B ลบนะครับ บี หนึ่ง นะ บี หนึ่ง อยู่นี่นะครับเห็นไหม นะครับ บี สอง อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเชื่อมตัวลวด spot ออกมาใหม่นะครับแล้วก็ บี สาม นะครับ บี สี่ เนาะ คราวนี้มาดูนะครับผมจะต้องเตรียมลวดนิกเกิลทั้งหมดสามเส้นนะครับเพื่อที่ spot นะครับ ดูนะครับตรงนี้ขั้วบวกนะครับผมจะ spot ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ เริ่มเลยครับผมเอาตรงนี้ก่อนนะครับด้านบน เดี๋ยวผมจะไล่วงจรให้ดูนะครับนี่ B ลบของระบบนะครับไล่มานี่นะครับ บี หนึ่ง นะครับขึ้นมานี่ บี สอง บี สาม แล้วก็จบที่ บี สี่ นะครับแรงดันก็จะเพิ่มทีละ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะมันอนุกรมกันนะครับ จบนะครับอันนี้ก็เอา บี เอ็ม เอส มาต่อเข้าได้เลยครับ นะเดี๋ยวเขียนให้ดู หาปากกาแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เพื่อให้มันไปตรงกับ บี เอ็ม เอส นะ B ลบนะครับ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง คือจุดนี้นะครับ บี สอง คือจุดนี้นะครับ บี สาม คือจุดนี้แล้วก็อันนี้เป็นขั้วบวกเนาะ จะไล่แบบนี้นะครับ ครับนี่ครับหลังจากนั้นผมก็ย้ายมาเข้า บี เอ็ม เอส นะครับผมใช้ บี เอ็ม เอส เดิมนะเพราะว่า บี เอ็ม เอส ยังใช้ได้แล้วก็ถ้าจะหา บี เอ็ม เอส รุ่นนี้นะครับตอนนี้ผมไม่มีนะครับผมก็เลยขออนุญาตลูกค้า เขาบอกว่าจะใช้ได้ก็ใช้ไปเลยนะครับ จริงๆ บี เอ็ม เอส มันเป็นของ อาร์ เจ มันจะค่อนข้างทนนะครับมากับเครื่องนะครับไม่เสียก็สามารถใช้ได้ เนาะเพราะว่า บี เอ็ม เอส ทรงนี้น่าจะหายากพอสมควรครับผมก็ไม่มีสต็อกนะ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมไม่ค่อยได้ซ่อมรุ่น Q-Burn รุ่นแรกด้วยครับแต่ถ้าเป็นของ Q-Burn สอง ผมมีนะครับ ก็เลยใช้ตัวเดิมไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะครับสุดท้ายแล้วแรงดัน ตรง นี้จะต้องออกมาที่ประมาณสัก สิบสี่โวลต์นะครับเดี๋ยวผมเอาเพื่อนๆดูนะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับสิบสี่โวลต์นะครับมิเตอร์ เรามาดูปลายสายนะครับก็ต้องออกด้วยนะครับถ้าไม่ออกนะครับเราต้องทำการรีเซ็ต ต้องเท่ากันนะครับ สิบสี่ โวลต์กว่าๆก็ต้องออกที่ สิบสี่ โวลต์นะครับ แบบนี้ บี เอ็ม เอส ไม่ออกนะครับนี่ ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตนะครับ วิธีการรีเซ็ตนะครับ เราหาขั้ว P ลบนะครับ P ลบอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ ไปจ้ำกับ B ลบ นี่เราต้องเอา P ลบนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ P ลบนะ P ลบก็คือสายสีดำนะครับ ไปจ้ำกับ B ลบนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าปลายสายออกไหมนะครับ ต้องเท่ากันนะครับ กับตอนที่วัดไว้บนตัวแบตนะครับ ออกแล้วครับ สิบสี่จุดศูนย์สี่ นะครับ ออกมาเท่ากันนะ นี่ แบบนี้ใส่กลับได้เลยครับ นี่ครับ ก็หุ้มเรียบร้อยนะครับ เอาตัวนี้มันติดกลับนะครับ เพื่อจะดึงเปลี่ยนได้ง่ายในครั้งถัดไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปครับ เช็ค confirm แป๊บหนึ่งนะครับ เช็ค confirm แรงดันให้ชัวร์ก่อนนะครับ ว่ามาหรือยังนะครับ โอเค สิบสี่ โวลต์ครับ ถูกต้องนะครับ ขั้วไม่ได้สลับ ใส่เข้าไปได้เลยครับ ชึบ ครับ เก็บสายให้เรียบร้อยครับ เทสก่อนนะครับ เปิดเครื่องดูนะ เปิดดูครับ ติดนะครับ โอเค ครับ เช็คสัญลักษณ์นะครับ ชาร์จเข้าแล้วนะครับ ชาร์จอยู่นะครับแบตเตอรี่ ต่อไปทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ เราก็ขันน็อตเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ เราก็เพิ่มความจุไปอีก นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของชุดเดิมเลยนะครับ จาก สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ กลายเป็น สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สิบสี่จุดแปด โวลต์ครับ สำหรับ KILBURN นะครับ Marshall KILBURN รุ่นแรกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ